วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมตามการเพื่อบอกกล่าวเล่าขานกิจการงานศึกษาทั้งความสำเร็จที่ผ่านมา รวมถึงเป้าหมายข้างหน้าที่จะพัฒนาสถานศึกษาให้ก้าวต่อไป โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างดี จึงขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง หลังจากประชุมผู้ปกครองแล้ว คุณครูและหนูๆน้องๆได้เชิญชวนผู้ปกครองให้ร่วมกันปลูกป่าเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้รอบคันครูสระบัวแดง ซึ่งถูกคัดเลือกให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของโกลบ โดยได้รับความอนุเคราะห์พันไม้จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สามร้อย ต้น แยกเป็นไม้ดอกทองอุไร ขนุน แค และขี้เหล็ก รวม สามร้อย ต้น โดยคุณครู ผู้ปกครองและน้องๆนักเรียน ต้องการเพิ่มสีสันด้วยความเหลืองงามของทองอุไร และปลูกพืชกินได้ คือขนุน ดอกแคและขี้เหล็ก เชื่อว่าอีกไม่นานช้าสระบัวแดง จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของน้องๆหนูๆและชุมชนต่อไป ขอเพียงเราปลูกฝังจิตใจให้รักป่า อีกไม่นานช้า พื้นป่าก็จะงอกงามในจิตใจ แหล่งเรียนรู้นี้ไม่ใช่สมบัติของผู้หนึ่งผู้ใด นี่คือสมบัติที่เราควรอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้ใช้ประโยชน์ชั่วลูกชั่วหลาน สวัสดีครับ